ครับ สวัสดีครับ สำหรับในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรมประมวลผลคำซึ่งเป็นอีกหนึ่งคอร์สนะครับ ซึ่งเราจะต้องเรียนใน เนื้อหาในรายวิชา คอมพิวเตอร์และสารสนเทศ เพื่องานอาชีพ ในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ นะครับ ซึ่งทุกสาขาวิชาจะต้องเรียนวิชานี้นะครับ เพื่อเป็น แนวปฏิบัติ เป็นพื้นฐานการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปต่างๆ ที่สอดคล้องนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ จะต้องเชื่อมโยงกันกับสาขาอาชีพของพวกเรา สำหรับในวันนี้นะครับสำหรับเนื้อหาการใช้โปรแกรมประมวลผลคำ นะครับ นักเรียนหลายๆคนคงจะทราบดีอยู่แล้วว่า โปรแกรมประมวลผลคำคือโปรแกรมที่ใช้งานทางด้านการจัดการเกี่ยวกับเอกสาร สำหรับเนื้อหาที่อาจารย์เองจะยกประกอบนะครับ ก็คือจะเป็นการใช้งานโปรแกรม Microsoft Word เวอร์ชัน 2010 นะครับ ซึ่งในเนื้อหาในการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับ ก็จะสรุป สาระสำคัญนะครับ ที่เกี่ยวข้อง กับการใช้งานโปรแกรมประมวลผลคำซึ่งเหมือนที่อาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่า โปรแกรมที่เราหยิบยกมาใช้ในการเรียนการสอนคือโปรแกรม Microsoft Word เวอร์ชัน 2010 นั่นเอง สาระสำคัญมีอยู่ว่าครับ โปรแกรมประมวลผลคำนะครับ หรือโปรแกรมที่เราจะเรียนกันคือโปรแกรม Microsoft Word เวอร์ชัน 2010 เป็นโปรแกรมในการจัดการเอกสารต่างๆ ที่มีประสิทธิภาพ และมีการใช้กันอย่างแพร่หลาย นะครับ ยกตัวอย่างนะครับในหน่วยงานของภาครัฐ เอกชน หรือธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็จะมีหลายๆที่ที่เขาได้ นำอะไรครับ ได้นำเอาโปรแกรมสำเร็จรูปทางการจัดการเกี่ยวกับเอกสารนะครับมาใช้เป็นอย่างมาก เพราะอะไรครับถึงเขาจึงมีการนำมาใช้ในการจัดการกับเอกสารต่างๆ เพราะว่ามีประสิทธิภาพและมีการใช้งานกันอย่างแพร่หลายนะครับ ผู้คนทุกคนสามารถเข้าถึง เหมือนกับที่อาจารย์บอกพวกเราเมื่อต้นชั่วโมงนะที่ผ่านมาว่า โปรแกรมนี้นะครับ เราเรียนตั้งแต่สมัยประถมมัธยม หรือบางโรงเรียนบางสถานศึกษาที่เป็นหลักสูตรนานาชาตินะครับ International Language Education นะครับ ก็จะเรียนตั้งแต่อนุบาล นะครับ หรือบางคนที่คุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องที่มีความรู้อยู่แล้วก็อาจจะถ่ายทอดให้กับพวกเรา ด้วยนะครับ สำหรับรูปแบบที่เขาใช้ในการจัดการเกี่ยวก็จะจัดการเกี่ยวกับตัวอักษรและข้อความให้มีข้อความให้มีความน่าสนใจนะครับเหมาะสมกับรูปแบบตามที่เราต้องการ ตามรูปแบบของเอกสารนั้นๆและที่สำคัญเลยนะครับ ต้องสามารถแก้ไข และก็ปรับปรุงการจัดเก็บในรูปแบบต่างๆเพื่อนำมาใช้ใหม่ ทำให้มีการใช้งานในโปรแกรมได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เหมือนที่อาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่า ในวันนี้นะครับเราจะมา พูดคุยกันเสวนาแลกเปลี่ยนกัน เกี่ยวกับ หัวข้อนะครับการใช้งานโปรแกรมประมวลผลคำซึ่งอาจารย์ได้จัดลำดับเนื้อหาไว้ที่ 9 เรื่อง เรื่องแรกครับประโยชน์ของโปรแกรมประมวลผลคำ เรื่องที่ 2 ส่วนประกอบของโปรแกรม Microsoft Word เวอร์ชัน2010 เรื่องที่ 3 การสร้าง การเปิดการปิดและการบันทึกเอกสาร เรื่องที่ 4 การกำหนดขนาดเอกสาร เรื่องที่ 5 การปรับคุณลักษณะของข้อความ เรื่องที่ 6 ครับ การจัดรูปแบบและย่อหน้าและก็การกั้นระยะของเอกสาร เรื่องที่ 7 การจัดตำแหน่งกลุ่มข้อความ เรื่องที่ 8 ครับ การกำหนดระยะบรรทัด และเรื่องที่ 9 เลยนะครับก็คือการใช้สัญลักษณ์แสดงหัวข้อ นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นคอร์ส ที่เราต้องเรียนกันในวันนี้ นะครับ สำหรับแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับก็จะมีทั้งหมด 10 ข้อ นะก็ให้พวกเราลองทำแบบที่ยังไม่เข้าใจดูก่อน ว่าเรามีความรู้มากน้อยเพียงไหนนะครับตอนท้ายชั่วโมงนะครับก็จะมีแบบทดสอบน่าจะเป็นชุดเดียวกันเพียงแต่สลับอะไรครับสลับหัวข้อ นะครับสลับหัวข้อเสร็จแล้วเราก็ทำการอะไรครับทำการทำอีกครั้งหนึ่งเพื่อวัดผลนะครับแบบทดสอบก่อนเรียนคืออะไรครับแบบทดสอบที่ให้เราทำเลยยังไม่มีคะแนน สมมุติว่านายเข็มชาตินะครับทำแบบทดสอบก่อนเรียนได้4คะแนน แต่พอมาทำหลังเรียนได้8คะแนนแสดงว่าเข็มชาติเขามีอะไรครับมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้น เดิมเขามีอยู่4คะแนนแต่ว่าเขาสามารถทำเพิ่มได้เป็น8อันนี้ก็ถือว่าผ่านการวัดผลประมวลผลนะครับแต่ต่างกันนะครับถ้าสมมุติว่านายคุณากรนะครับทำแบบทดสอบก่อนเรียนได้7คะแนน นะครับทำแบบทดสอบก่อนเรียนได้7คะแนนแต่พอหลังเรียนแล้วคุณากรทำได้6คะแนนหรือ5คะแนนนี้แสดงว่าอะไรครับ คุณากรมีขาดความรู้ความเข้าใจอาจจะมีเรื่องหลายเรื่องหรือหลายประเด็นที่ยังเป็นข้อสงสัยอยู่ นั่นเองนะครับ สำหรับในหัวข้อแรกนะครับ ประโยชน์ของโปรแกรมประมวลผลคำซึ่งโปรแกรมที่อาจารย์ได้นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนก็อยู่ที่หน้าจออยู่แล้วนะครับ ก็คือโปรแกรมอะไรครับ โปรแกรม Microsoft Word นะครับ ประโยชน์ของเขานะครับ ก็สรุปเป็นข้อๆ 1. ใช้ด้านการจัดเก็บเอกสาร 2. การเรียกใช้ข้อมูล 3. การทำสำเนา 4. การค้นหาและแก้ไขเอกสาร 5. การจัดรูปแบบเอกสาร 6. การใช้รูปแบบที่จัดไว้แล้ว 7. นะครับ การตรวจสอบคำผิดลักษณะรูปแบบใหม่ 8. การใช้เอกสารร่วมกัน นะครับ และ 9 นะครับยังสามารถนะครับใช้ในการบันทึกเอกสารในรูปแบบต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ 1. ช่วยให้งานเอกสารนั้นสะดวกขึ้น การเพิ่ม การลบ การแทรกข้อความ การทำสำเนาเป็นต้น 2. ช่วยในการค้นหาเอกสารและการจัดเก็บเอกสารง่ายขึ้น 3. ช่วยลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน เช่น การทำจดหมายเวียน อาจารย์เชื่อว่านักเรียนหลายๆคนคงงงว่าจดหมายเวียนคืออะไร นะครับ เดี๋ยวเราจะรู้เนาะ แล้วก็ข้อ 4 ครับ ช่วยประหยัดเวลา ข้อ 5 ช่วยสร้างเอกสารให้มีความสวยงาม ข้อที่ 6 เลยเป็นหัวใจที่สำคัญเลยก็คืออะไรครับ ลดความผิดพลาดของงานเอกสารได้มาก และข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 7 สามารถค้นหาและเรียกใช้ข้อมูลได้อย่างง่ายดาย นะครับ ในหัวข้อ การเรียนต่อไปก็คือหัวข้อที่2นะครับ ส่วนประกอบนะครับ ถ้าเรามองดูที่หน้าจอนะครับ ส่วนประกอบต่างๆ ถ้าเป็นในหนังสือเรียนของเราก็จะอยู่ที่หน้าที่ 44 45 เป็นต้น นะครับ ส่วนประกอบของโปรแกรม Microsoft Word 2010 นะครับ ก็จะมี จำแนกออกเป็นทั้งหมด 8 ส่วน นะครับ ส่วนที่ 1 หมายเลข 1 นะครับ ดูเมาส์ตามเมาส์ของอาจารย์นะครับ เราเรียกว่า Quick Access Toolbar นะครับ เป็นปุ่มเครื่องมือที่สามารถเรียกการใช้งานได้อย่างรวดเร็ว นะครับ จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ครับ มีตัว W เนี่ยโลโก้ของโปรแกรม บันทึกย้อนกลับเดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็ข้อ 2 ครับ Title Bar ก็คือชื่อเอกสาร แล้วก็ไฟล์ของโปรแกรม 3 ครับ แถบ Ribbon นะครับ แถบ Ribbon ก็คือแถบเมนู จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เราเรียกว่าแถบ Ribbon นะครับ 4 Status Bar ก็คือแถบแสดงอะไรครับ สถานะที่อยู่ด้านล่าง นะครับ หมายเลข 5 View Bar View Bar คือส่วนตรงนี้ครับ มุมขวาล่าง ที่มีพวกเปอร์เซ็นต์ ซูมเข้า หรือย่อขยาย นะครับ อันนี้มีเสียงแทรกนิดนึงเนาะมีน้องดิกกี้เห่า นะครับไม่ต้องไป สนใจนะสนใจเสียงอาจารย์ก็พอ นะครับ หมายเลข6ครับ Microsoft Word Help นะครับ อยู่ตรงไหนครับ หมายเลข6หมายเลข6จะอยู่ตรงนี้ครับ ปุ่ม Microsoft Word Help นะครับ เป็นปุ่มที่ช่วยในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวกับการใช้ โปรแกรม หมายเลข7ครับ ปุ่มที่ 7 ก็คือกลุ่มคำสั่งที่ 7 ก็คือ View Ruler นะครับ หมายเลข7อยู่ตรงไหนครับ View Ruler จะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม้บรรทัด นะครับ เราสามารถกดเปิดปิดไม้บรรทัดได้เลย โดยไม่ต้องไปใช้คำสั่ง มุมมองแล้วก็ไม้บรรทัดนะครับ หมายเลข8ครับเราเรียกว่า Turn on Panning Hand นะครับ ก็คือเป็นแถบแสดงการ เลื่อนหน้าของเอกสาร นะครับ อยู่ตรงไหนหมายเลข8นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ลักษณะจะคล้ายๆ cursor แต่ว่าไม่ใช่ นะครับ และก็ที่สำคัญเลยนะครับ ก็จะมีองค์ประกอบต่างๆ องค์ประกอบเมนูต่างๆ ก็จะมีเมนูแฟ้ม หน้าแรก แทรก เค้าโครงหน้ากระดาษ การอ้างอิง การส่งจดหมาย ตรวจทาน และมุมมองนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็คือ แจ้งและก็เล่าให้พวกเราฟังว่าเป็นโปรแกรมพื้นฐานที่เราจะต้องรู้นะครับว่าเขามีการใช้งานยังไง มีการเปิดโปรแกรมสร้างโปรแกรมหรืออะไรต่างๆ ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนการสร้างเอกสารนะครับ การเปิดการปิดและก็การบันทึกนะครับ ก็เราจะมากระทำอยู่ที่เมนูแฟ้มนะครับ แล้วก็เลือกตรงคำสั่งเมนูที่เราต้องการ นะครับ แล้วก็เลือกแหล่งจัดเก็บในการบันทึกการเปิดการปิดโปรแกรมนะครับ เราก็สามารถทำงานได้ตามปกตินะครับ หัวข้อต่อมานะครับ ก็คือการกำหนดขนาดกระดาษ นะครับ การกำหนดขนาดกระดาษหรือการตั้งค่าหน้ากระดาษ นะครับ เราจะมาอยู่ตรงเมนู Page Layout หรือภาษาไทยก็คือการตั้งค่าหน้ากระดาษครับ หน้ากระดาษที่เราใช้โดยทั่วไปนะครับ จะเป็นขนาดกระดาษ A4 นะครับ A4 นะครับ ขนาดกระดาษแล้วก็ลองเลื่อนหา โดยปกติแล้วโปรแกรมก็จะเซตค่าขนาดกระดาษเป็น A4 ให้เราโดยอัตโนมัติ นะครับ เมื่อได้ขนาดกระดาษ A4 แล้วมีอีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับ การวางแนว จะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ ในรูปแบบเอกสารของเรา เราก็เลือกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการกำหนดขนาดกระดาษ นะครับ การตั้งค่ารูปแบบฟอนต์อะไรต่างๆเราสามารถทำได้ นะครับ อันนี้อาจารย์ขอข้ามมาตรงหัวข้อ การปรับคุณลักษณะของข้อความ นะครับ ก็คือการพวกใช้ตัวหนา ตัวหนาตัวเอียงนะครับ หรือ ขีดเส้นใต้ หรือรูปแบบอักษรอื่นๆนะครับ อันนี้คือการปรับลักษณะ อันนี้พวกเราทำได้นะครับ เพราะว่าเห็นจากการพิมพ์แชท นะครับใส่ลูกเล่นหรือการโต้ตอบอะไรต่างๆนะครับถ้าอยู่ในหนังสือเรียนของเราจะอยู่ที่หน้า 52 แล้วก็ 53 ครับ ให้เราดูประกอบไปด้วย นะครับ ส่วนหัวข้อต่อมานะครับ การจัด ระยะ หน้านะครับ แล้วก็การกั้นระยะของเอกสารมีไว้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งาน นะครับ ไม่ต้องไปเคาะเยอะๆ เพียงแค่ตั้งค่าหน้ากระดาษ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการกดแท็บนะครับ การจัดรูปแบบการย่อหน้า ทำได้2วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือจัดรูปแบบโดยกำหนดจากเส้นไม้บรรทัด วิธีที่2จัดรูปแบบจากเส้นจัดรูปแบบแบบพารากราฟนะครับ ซึ่งทั้งสองรูปแบบนะครับ ก็จะมีลักษณะการทำงานที่เหมือนกัน เพียงแต่ใช้คำสั่งที่ต่างกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเล่าให้พวกเราได้ฟัง นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะไม่ว่าจะเป็นการใช้ตัวอักษรลายน้ำ นะครับ หรือเป็นสีของพื้นหลัง นะครับ ให้เราเลือกให้มันเหมาะสมแล้วก็มันแมทชิ่งกับ พวกเราหรือการใช้เส้นขอบอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่อาจารย์อยากจะให้พวกเราทำให้ได้ นะครับ เพราะว่าวิชานี้ตรงนี้เราจะได้ใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราก็คือการทำโปรเจกต์ หรือวิชาโครงการนะครับ ซึ่งเป็นโครงการวิชาชีพ นะครับ นอกจากจะมีรูปเล่มที่มาจากการทำในโปรแกรม Microsoft Word หรือโปรแกรม Page หรือโปรแกรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องแล้ว เราต้องยังมีชิ้นงาน นะครับ ชิ้นงานที่ จะเป็นร่องรอยที่เกิดประโยชน์กับสถานศึกษา แผนกวิชาหรือภายนอกไม่ว่าจะเป็นชุมชนของถิ่นของเราก็ได้ นะครับ ส่วนการกำหนดระยะห่างระหว่างบรรทัดนะครับ สามารถทำได้ง่ายมากนะครับ วิธีทำก็คือให้เราคลุมดำ ตรงส่วนที่เราต้องการนะครับ แล้วคลิกที่เมนู หน้าแรกนะครับ เสร็จแล้วเราเลื่อนมาตามเคอร์เซอร์ของอาจารย์ครับ ตรงนี้ครับ ระยะห่างบรรทัดและการย่อหน้า ระยะห่างระหว่างบรรทัดนะครับ ปกติ นะครับ มาตรฐานเลยจะอยู่ที่ 1.0 นะครับ ถ้ามาเป็น 1.5 3 นี่มันจะห่างมาก ไม่ใช่แล้วนะครับผิด เราเลือกที่ 1.0 นะครับ เสร็จแล้วถ้ามีพวก ระยะเยื้องก่อนหน้าหลังออกแล้วก็เอาออกให้หมดนะครับ เราใช้แค่มาตรฐานตัวเดียว นั่นเอง เห็นไหมครับ ง่ายมากนะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่าย เป็นโปรแกรมที่มีความสำเร็จรูปนะครับ ส่วนการใช้สัญลักษณ์แสดงหัวข้อก็เหมือนกันนะครับ ก็คือให้เราคลุมดำทุกครั้งแล้วก็เลือก ตรงสัญลักษณ์ตรงเมนูหน้าแรกนะครับ เสร็จแล้วคลิกครับ แล้วก็เลือกสัญลักษณ์ที่เราต้องการ นะครับ อันนี้มันใหญ่ไปใช่ไหมเราก็กดลดลงนะครับ นี่คือการใช้สัญลักษณ์ถ้าไม่ชอบตัวนี้สีนี้เราก็คลิกที่วัตถุแล้วก็ทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับเราก็จะได้อะไรครับ สัญลักษณ์นั่นเอง นะครับสรุปนะครับการใช้โปรแกรมประมวลผลคำนะครับหรือโปรแกรม Microsoft Word ที่อาจารย์ได้หยิบยกมาสอนพวกเราเป็นเบื้องต้นนะครับต้องอาศัย พวกเรานะครับด้วยในการอะไรครับ ในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ได้รับประสบการณ์ที่เต็มที่ นะครับบางบ้านนะครับนักเรียนในช่วงเรียนออนไลน์นะครับบางหลังอาจจะมีคอมพิวเตอร์มีโน้ตบุ๊กก็จะดีไปแต่ถ้าว่าบางคนไม่มีก็ต้องใช้อะไรครับสมาร์ทโฟนแล้วก็อ่านหนังสือประกอบพยายามจินตนาการทำความเข้าใจให้เกิดภาพ นะครับ อาจารย์เชื่อว่าถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับเราได้กลับเข้ามาเรียนที่สถานศึกษาเราก็จะได้เวิร์กช็อปปฏิบัติงานได้อย่างมีความสุขในรายวิชาคอมพิวเตอร์และสารสนเทศเพื่องานอาชีพไม่ว่าจะเป็นการใช้งานโปรแกรมต่างๆนะครับซึ่ง อาจารย์เชื่อว่าทุกคนทำได้แต่ว่าทำได้มากได้น้อยขึ้นอยู่ที่อะไรครับการฝึกฝนการเรียนรู้การขวนขวายของพวกเรา นะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ต้อง ให้พวกเรานะครับได้ดูในแบบฝึกหัด ท้ายบทนะครับแบบประเมินผลหลังเรียนในหน้าที่60นะครับก็จะมีเนื้อหา ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น คำถามที่บอกว่าข้อใดใช้ในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงของหน้าเอกสารนะครับเราก็คือต้องมาต่อตรงนี้ใช่ไหมเลื่อนขึ้นเลื่อนลง แถบเครื่องมือใดที่ใช้งานเรียก อย่างรวดเร็วเราเรียกว่าแถบอะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกแถบอะไร Quick Access นะครับ Quick Access นะครับข้อ3เขาบอกว่าถ้าต้องการกำหนดกระดาษให้เป็นแนวนอนนะครับจะต้องเลือกที่เครื่องมือใด อันนั้นมีแต่คำถามค่อนข้างเยอะมาก นะครับก็ต้องอาศัยนะครับพวกเรา ไปอ่านทำความเข้าใจเพิ่มเติมแล้วก็ทำแบบทดสอบนะครับหลังเรียน ส่วนแบบฝึกปฏิบัติที่1นะครับความรู้เกี่ยวกับอาเซียนแบบฝึกปฏิบัติที่1ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ความรู้เกี่ยวกับเบื้องต้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ นะครับไม่ต้องพิมพ์เนาะก็ให้เรา ถ้าได้กลับมาที่วิไลค่อยไปทำที่ห้องคอมพิวเตอร์ของเรา นะครับเพื่อให้เราได้รับองค์ความรู้มากยิ่งขึ้น นะครับสำหรับวันนี้นะครับในรายวิชาคอมพิวเตอร์และสารสนเทศนะครับใน เกี่ยวกับเรื่องการใช้โปรแกรมประมวลผลคำ นะครับก็คง เอาไว้เพียงเท่านี้เจอกันอีกครั้งนะครับในโอกาสหน้าหากมีข้อมูลหรือข้อซักถามที่เป็นประโยชน์นะครับหรืออะไรก็ตามนะครับเราสามารถ ทักมาถามอาจารย์ได้ในช่องทางที่อาจารย์ให้ไว้เพื่อการติดต่อ นะครับ อันนี้ก็ยินดีให้ คำปรึกษาคำแนะนำนะครับหรือถ่ายทอดความรู้ให้เพิ่มเติม เพราะว่าในช่วงการเรียนออนไลน์นะครับเป็นการเรียนรู้ที่ไม่หยุดนิ่ง เพราะในปัจจุบันสื่อและก็เทคโนโลยีต่างๆ ทางการศึกษามีค่อนข้างมากมาย เราสามารถเข้าถึงได้ นะครับ ท้ายนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ